ด่านฝันร้าย 7-30 อันนี้ทำไว้เผื่อนะครับ เผื่อมีใครยังไม่ผ่านนะครับ โดยห้องแรกเนี่ยมันจะมีเจ้าตัวที่เป็นซาร่า2ตัวนะ ไอ้ตัวนี้มันจะมี debuff นะครับที่ลดป้องกันเราถึง 95% แล้วก็ลดปริมาณความเสียหายนะครับ อันนี้เราจะตีมันเบาลงนะ จริงๆก็คือใช้วิธีการล้าง debuff ได้ แต่ก็นั่นแหละไม่รู้มันจะมาช่วงไหนนะครับ ก็เลยเราใช้วิธีของผมอาจจะใช้เป็นทีม death จะปรับได้ง่ายกว่า แล้วก็อีกห้องหนึ่งจะเป็นเจ้าน็อกนะครับที่มันสามารถ death เราได้ ตัวนี้ก็คล้ายๆกันนะครับนี่ถ้าเกิดเราสามารถล้าง death ได้มันก็ดีกว่า แต่ว่ากว่าเราจะผ่านห้องแรกมา เราจะไม่เสี่ยงที่ห้อง2นะครับ ห้อง2เนี่ยเราก็เลยใช้ตัวที่เป็นเจ้ารีโอนะครับในการกัน death ไปเลยนะ แล้วก็ใส่เป็นเซตบล็อกนะครับ ให้หนาๆหน่อย เพราะว่า damage ห้องนี้ค่อนข้างหนักนะครับ ห้องแรกก็นั่นแหละ มีตัวที่เป็น death ตัวอะไรก็ใส่ลงไปนะครับ ของผมก็มีอากิระนะ หมอ PHP บล็อก แล้วก็น็อกนะครับ อันนี้ก็เหมือนกันนะครับ เซตหมอผีนะ แล้วก็ HP กับบล็อก แหวนต้านเวเอ้ยแหวนต้านทาน จริงใช้แค่2ตัวก็น่าจะพอแหละ ก็คือ death ก็จะมีอากิระแล้วก็คิสนะ ก็อย่างที่บอกว่านะว่าถ้าเกิดไม่มีก็ใช้เป็นวิธีการตัว damage ก็ได้ แล้วก็ล้างตัวที่เป็น debuff อะแต่ต้องสังเกตไงว่ามันยิงมาตอนไหน คิสก็หมอผีนะครับ โจมตีบล็อก แหวนอำนาจแล้วก็ไอ้ตัวนี้เฮเลเนียนะครับเอามาลิงก์เพื่อ auto heal ก็จะมีนะครับเซตป้องกัน บล็อก แล้วก็สุดท้ายนะครับเอามาเผื่อล้างนะที่เป็น debuff ป้องกันนะ ก็เจ้าลูซี่นะครับเซตป้องกัน ให้ห้องนี้นะครับใช้พารากอนนะ เน้นยืนให้ไหว แล้วก็ death ให้ตาย อีกห้องนึงจะเป็นตัว damage 3ดาบนะครับ ก็คือคาย คายก็เซตอัตราคีปกตินะ แล้วก็ฮางูระ ฮางูระที่ผมใช้เป็นเซตหมอผีนะ ที่มีเน้นต้านทานผลนะ ผลกับผลเข้าเป้า แล้วอีกตัวหนึ่งดาบแดงนะครับ ใครมีไทโอก็ใช้ไทโอนะ ไม่มีก็ใช้เฟิงเยี่ยนได้ อันนี้เฟิงเยี่ยนผมใส่เป็นเซตบอสอยู่นะ เพราะว่าไปตีบอสด้วย แล้วก็ตัวฮิวอีกตัวนึงนะครับนีน่าก็ได้ เซตบล็อก แล้วก็รีโอเซตบล็อก ตัวนี้ก็แล้วแต่นะครับ มีตัวไหนก็ใช้สัตว์เลี้ยงตัวนั้นนะ ที่เน้น damage สูงสุด
จงตายอย่างสมเกียรติ
ถ้าเกิดมีตัว death เยอะๆนะครับ พยายามใช้เป็น combo นะ
ก้าวแรกสู่ชัยชนะ
ก็คือให้จบไปชุดๆอ่ะ อย่าให้ตัวซาร่าได้มีโอกาสได้ล้าง เพราะมันจะขจัดแบบนี้ได้ ต้องรีบๆยิงรัวๆ
เป็นเศษซากไปซะ
ยิง2ทีมันขจัดทั้ง2ทีเลย
ความมืดจากนรกจะกลืนกินแก
อย่างนี้โดนไปนะครับ2ตัวก็ แล้วก็เดี่ยวอีกครั้งหนึ่ง ไอ้ debuff ตรงนี้แหละต้องรีบล้างนะ
ลงนรกไปซะ
แต่เดี๋ยวขอให้ความสำคัญกับการใช้ death ก่อน เพราะป้องกันลดลงเนี่ยตัวเราจะบางลงเยอะนะ
จงยอมรับชะตากรรมที่ถูกกำหนด
พอ phase การไอ้ใช้ death จบแล้วนะครับก็กลับมาล้าง debuff
ขอเสียงหน่อย
ก็ฮิวคืนมา
หา
แล้วก็เริ่มรอบใหม่นะครับ แปะเดสต่อ แต่ตัวเองก็ใช้สิทธิ์ในการล้าง debuff หมดแล้วนะครับ แล้วก็เอาเดสเล่นให้หมด
ช่วยเหลือทุกคนด้วยแสงอันมืดมิดโว
ถ้าติดได้ตัวซาร่านะครับตายก่อนก็จะยิ่งดีนะมันจะเล่นง่ายขึ้น ที่เอาตัวอากิล่ามาลิงก์อีกอย่างหนึ่งก็คือนั่นแหละมันจะช่วยไม่ให้โดน damage เดี่ยวตายได้นะ อย่างน้อยมันก็ช่วยกระจายตอนที่เราโดน debuff ลดป้องกัน
ปีกแห่งความมืด
หรือถ้าเกิดคุณมีน็อกอย่างเงี้ยใช้วิธีการดึงยั่วยุมาก็ได้นะ
ฉันจะฆ่าแก
ซาร่าไม่ตายสักทีโอเคตายแล้วหนึ่ง แต่ภาพเป้าของเจ้าเฮเลเนียก็มีผลนะ
อยู่เหนือเจ้า
เดี๋ยวต้องล้าง debuff ทิ้งก่อน
ขอเสียงหน่อย
ถ้าใช้เป็นทีม damage แล้วก็คุณก็ต้องมีตัวล้างเยอะหน่อยนะเอามาล้าง debuff แล้วก็โจมตีไปเป็นจังหวะ
ช่วยเหลือทุกคน ด้วยแสงอันมืดมิด
นั่นแหละถ้าเกิดมีทีม death ง่ายกว่าเยอะ แต่ death ไปให้จบ
ยาเป็นเศษซากไปซะ
โอเคจบแล้วตัวที่ล้าง debuff ได้หายแล้ว เดี๋ยวก็เก็บตัวสุดท้ายทิ้ง ไอ้พวกนี้มันเลือดเยอะด้วยไงประเด็นคือ กว่าจะตีมันตายนะใช้ death แป๊บๆจบห้องนี้แหละสำคัญ ต้องเริ่มด้วยหินก่อน
นักล่าสีขาว
เดี๋ยวให้มันขยับ
เครื่องสังเวยอยู่ต่อหน้าแล้ว
แล้วก็รีบๆปิด damage ให้จบ
ขอจงมอบพรให้แก่พวกเรา
ๆมีไอ้ตัวรีโอนะครับเอาไว้กัน death กันพลาด จะได้ไม่ต้องไปเสียเวลาล้างด้วย ให้รีบๆปิด damage ให้จบๆนะครับอย่างน้อยตัวหน้าให้เรียบร้อยก่อนให้เหลือแค่น็อกก็ยังดี
ตายซะ
โอเคไอ้พวกนี้มันฟื้นคืนชีพได้เลยทั้งอึดทั้งอะไร หา damage ไปนะครับ ตูมเดียว เทโอมายืนเฉยๆนะครับกัน death เพราะงั้นมันไม่ต้องมี damage หรอกมันเอามายืนถึกๆอ่ะอย่าตายแล้วกัน โอเคโซนหน้าจบนะครับ ฮิวสักรอบหนึ่ง
เป็นเศษซากไปซะ
บทเพลงแห่งการรักษา
แล้วก็หินไปนะครับอีกรอบหนึ่ง
ฉันจะฆ่าแก
จงลืมตา นักล่าสีขาวเอ๋ย
เราจะใช้ damage ชุดสุดท้ายนะครับ ถ้าเกิดมีลีน่าก็เอาลีน่ารับ buff ก่อนนะ จะได้ damage ตูมเดียวให้จบๆไป
แข็งแกร่ง ยิ่งขึ้น
แล้วก็คายฟาโซ่นะครับ อันนี้คายผม C0 นะ ถ้าคายคนอื่นมีคาย C2 C6 ผมว่าจบง่ายกว่านี้เยอะ เผลอๆปาดเดียวจบ ไม่ต้องเอาตัวกันเดทด้วยซ้ำมั้ง แต่ว่ามันจะมีไอ้ตัวที่เป็น buff อะต้าน damage อยู่นะ คุ้มกัน แต่ของคายนี่รู้สึกว่าจะมีทะลุทะลวงท่าหนึ่งมั้ง ไม่แน่ใจว่าท่าบนหรือท่าล่าง
ดาบเอ๋ย จงปลิดชีพ
เรียบร้อยนะครับ
กล้าลองดีกับข้างั้นเหรอ
สำหรับด่านฝันร้าย 7-30 สำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ